เดิมทีในอดีตเธอคือนักกีฬาอาชีพนักตบลูกขนไก่แต่ด้วยพักหลังๆเธอเริ่มรู้สึกไม่แฮปปี้กับอาชีพนี้แล้วเธอก็เลยวางมือจากอาชีพนี้ด้วยวัย 29 ปีแล้วหลังจากเธอวางมือไปได้ไม่นานก็ได้มีทางนิตยสารติดต่อเธอมาให้เป็นนางแบบปกนิตยสารถึงแม้เธอนั้นจะอายุย่าง 30 แล้วก็ตามแต่ทว่าเธอนั้นยังดูดีเหมือนคนอายุยังน้อย
今はそういうなんか格闘技とかやってないんですけど、始めたばっかりなんでちょっと恥ずかしい。
ในวันนี้ก็คือวันแรกที่เธอต้องมาถ่ายแบบปกนิตยสารส่วนในวันนี้เธอจะมาถ่ายแบบในทีมสาวออฟฟิศในชุดทำงานสบายๆแต่ดูดีส่วนเธอนั้นก็จะดูมีอาการเขินอายอยู่เหมือนกันแต่ทางทีมงานก็เป็นมืออาชีพอย่างมากก่อนที่จะเริ่มทำการถ่ายแบบทางทีมงานก็พยายามพูดคุยกับเธอแบบเป็นกันเองแล้วพยายามพูดให้เธอรู้สึกผ่อนคลายแล้วหลังจากนั้นทางทีมงานและเธอก็เริ่มทำการถ่ายแบบปกนิตยสาร
人としてプロの方って言い方あれなんですけど、なんかエッチしてみたいな。なんか結構はっきり言っちゃう性格なので、すごい揉めちゃうっていう。私はやっぱ揉めたくないので気をつけてるんですけど、なんか私お酒好きで、は無理無理です無理です。ディスられるとなんか多分出ちゃう。売れ
วันถัดมาทางทีมงานก็ได้นัดเธอมาถ่ายแบบแต่ในวันนี้จะมาในทีมพนักงานออฟฟิศเหมือนเดิมแต่ทว่าวันนี้จะออกไปทางวัยมีอายุสักนิดนึงแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายแบบกันทางทีมงานก็ได้เดบิวต์งานให้เธออีกครั้งก่อนที่จะเริ่มถ่ายแบบกันอีกครั้ง
たと思います。売れたっていうか別に、それこび売るって言ったらなんか悪くないですか？やっぱり。でもらしいんで。
วันถัดมาในวันนี้เธอมีนัดถ่ายแบบในช่วงเย็นแล้วในวันนี้เธอจะต้องถ่ายแบบทีมแม่บ้านแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายแบบกันเธอก็เกิดความสงสัยว่าสถานที่ที่ทางทีมงานจัดมันบรรยากาศมันดูเหมือนวันฮาโลวีนยังไงไม่รู้แล้วทางทีมงานกับเธอก็ได้พากันหัวเราะออกมาแล้วก็ได้พากันเริ่มถ่ายแบบปกนิตยสาร
してますよ、21って。いやー、できないですよ、ほんと。私、いい子なんで、できない。
ถัดมาอีกวันแต่วันนี้ดูเหมือนทีมวันนี้จะดูต่างจากวันก่อนๆมากเพราะทีมในวันนี้จะออกแนวน่ารักน่ารักสไตล์ลูกคุณหนูซึ่งเธอนั้นก็ออกแนวเขินอายอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันดูขัดกับอายุของเธอมากส่วนทางทีมงานก็ได้พากันแซวเธอว่าเหมือนเด็กสาววัยรุ่นทั้งตัวเธอและทีมงานต่างก็พากันหัวเราะชอบใจและได้เดบิวต์งานกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะพากันถ่ายแบบจนเสร็จ
髪型やっぱ皆さん。いやいや、私方です。急ですね。そうですね。どこ情報ですか？そうなんですけど。
ถัดมาอีกวันวันนี้จะเป็นวันถ่ายแบบวันสุดท้ายจะมาในทีมชุดสบายสบายใส่ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านหรือแม้จะใส่เที่ยวก็ดูดีแบบสไตล์เรียบๆเก๋ๆแต่ว่าวันนี้นั้นทางทีมได้แจ้งกับเธอจะมีนายแบบมาถ่ายแบบคู่กับเธอทั้งหมด3คนแต่ดูเหมือนเธอก็จะดูเขินอยู่เหมือนกันเพราะว่าทางทีมงานไม่ได้บอกเธอล่วงหน้ามาก่อนส่วนทางทีมงานก็ตั้งใจว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ให้กับเธอก็เลยไม่ได้บอกเธอล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นทางทีมงานก็ได้บอกให้เธอเตรียมตัวเริ่มถ่ายแบบได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา
お疲れ様でした。いい子じゃなかったですか、私。そうですよね。よかった。やっぱあれくらいなんかガンガンしちゃって、禁酒してたせいで久しぶりに飲むとやっぱ酔っちゃうじゃないですか。うん。見てくれてありがとうございました。